ดูแม่บอกว่าอย่าแทะ ห้ามแทะห้ามแทะห้ามแทะขี้เกียจกวาดบ้าน ดูดู อ้วน ดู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 มันแกล้งอ้วน แม่บอกว่าอย่าแทะลงไปในกล่องเฉยๆไม่ต้องแทะใครกวาดบ้านเนี่ยใครกวาดบ้านเนี่ย ดู นั่นไงนั่นไงนั่นไงฟังที่ไหนแล้วแม่บอกว่าอย่าแทะออกมาจากกล่อง ดื้ออะไรคะลูกดูสิคะอู้หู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  ดูสิคะบอกว่าอย่าแทะออกจากกล่อง เนี่ยมันเลอะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเต็มเลยเนี่ยดูดูดูนี้บอกว่าอย่าแทะออกจากกล่อง ดูดูดูมันฟังที่ไหนล่ะแม่ มัมมี่ว่ามันล้นค่ะลูกมันเข้าไม่ได้ค่ะกล่องมันเล็กไปนะคะคุณลูกค่ะดูสิคะ ดู เข้ายังไงเนี่ย <laughs> กล่องปีอีกต่างหากมันอ้วนอ่ะมันเข้าไม่ได้อ่ะ มันก็มันจริงอ่ะมันอ้วน พยายาม ดูดูดู ดู น้องมาละ น้องลีน่าทำไง น้องลีน่ามาทำอะไรลีน่ามาทำอะไรลูกมาดูอ้วน มาดูอ้วนติ๊งตองเหรอเนี่ยอ้วนมันติ๊งตองขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็ว ไหน วันติ๊งตองวันติ๊งตองกล่องเล็กๆเข้าไม่ได้ยังจะเข้า ไปทำลายกล่องของมามีมามียังต้องใช้กล่องไอ้อ้วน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  หยุดหยุดหยุดนอนอยากนอนอย่าไปทำของแม่ <laughs> นี่อย่าไปทำของแม่กล่องแม่ยังต้องใช้ นอนเฉยๆนอนเฉยๆอะอย่าดื้ออะ เนี่ย อันที่จริงมันก็ไม่น่าเข้าไปนอนเนี่ยดูตัว เนี่ย แม่ซื้อดัมเบลมาเนี่ยกล่องดัมเบลนะคะดูดูดื้อไม่ดื้อแม่บอกว่าอย่าไปทำลายกล่องแม่ ดู อ่ะ อย่าแทะห้ามแทะห้ามแทะกล่องห้ามแทะกล่องกล่องเขายังต้องใช้นอนเฉยๆเนี่ยนอนไปเลยนอนไปเลยเนี่ย นอนตันๆอยู่ในนี้แหละ บอกว่าอย่าแทะไอ้อ้วน อ้วนอ้วนอย่าแทะอ้วนอย่าแทะสินอนเฉยๆอ้วนอย่าแทะอ้วนอย่าแทะกล่องอ้วนอย่าแทะกล่องอ้วน ทำไมถึงเป็นคนดื้ออย่างนี้ นั่นไงนั่นไงนั่นไงแม่บอกว่าอย่าแทะกล่องแม่บอกว่าอย่าแทะกล่องเห็นเนี่ยนั่งเฝ้าอยู่เนี่ยเห็นนอนไปเลยเนี่ย นอนเฉยๆนอนเฉยๆห้ามแทะกล่องเข้าใจไหมคะเพราะว่ากล่องแม่ยังต้องใช้แม่จะต้องเอาเก็บเนี่ยดัมเบลเนี่ย วางทับพุงเนี่ยพุงดื้อๆเนี่ยพุงดื้อๆเนี่ยพุงดื้อๆเนี่ย เนี่ยอุ้ยอุ้ย ออกมาเร็วๆออกมาออกมาอุ้ยออกมาไม่ต้องถีบอย่าถีบอย่าถีบ อุ้ย อย่าถีบ ดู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 มันไม่ยอมออก จะดื้อไปไหนเนี่ย จะดื้อไปไหนเนี่ยฮะไม่ต้องมาทำหน้าขัดใจขนาดนี้ ออกมา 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 เร็วๆออกมา เร็วๆออกมาเร็วๆเร็วเนี่ยไว้ไม่บอกว่าอย่าแทะกล่อง นี่นี่ขาดแล้วเนี่ย ขาด <laughs> ทำไมถึงได้ดื้อขนาดนี้ ปล่อยวัดไหนนี้เนี่ย
คือมีความพยายามอย่างมากในการลงไปในกล่อง ดูไซส์ตัวเองนะคะ กับไซส์กล่องนะคะไหนพี่เขาดู ดูดูดูขนาดลีน่ายังนั่งมอง ดูดู
มันลงได้ที่ไหนแล้วอ้วน เนี่ย ดูตัวเองสิ เนี่ย ลงไม่ได้เนี่ย ดูตัวเองสิ ตัวเองกับกล่องอะมันเข้าได้ที่ไหนดูลงได้เหรอ มีว่ามันเล็ก